สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ลูกค้าส่งตัวเครื่อง Amazfit gts มานะครับ ตัวนี้เป็น GTS 2 นะครับ อาการเสียที่ลูกค้าส่งมาก็คือตัวเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดใช้งานไม่ได้ ตอนนี้ทางร้านได้ทำการให้ซ่อมข้างในแล้วนะครับ เปิดติดละนะครับ ถอดสายชาร์จก็ไม่ดับนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนี่ฮะเสียบชาร์จให้ดู ชาร์จไฟเข้านะครับ เวลาถอดสายชาร์จก็ไม่ดับนะตัวเครื่องนะครับ ที่ปุ่มกดนะ ปุ่มกด กดได้นะครับอันนี้เรื่องขวาซ้าย นี่ซ้ายขวา นี่บนล่างนะครับล่างบนล่างบน บนล่าง สัมผัสหน้าจอได้นะครับ หน้าจอ ทดสอบลำโพง ตัวนี้เปิดฟังเพลงได้นะครับ หาแอปก่อน ลำโพงอยู่อย่างนี้นะครับใช้ได้นะครับ ตัววัดการทำงาน อาการเต้นหัวใจทำงานนะครับ ใช้งานได้นี่ครับเซ็นเซอร์โอเคครับ ใครที่สนใจจะซ่อมนาฬิกานะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ รับซ่อมนาฬิกาด้วย ขอบคุณมากครับ